พี่เหมือนพี่แฝดเลยอะเขามันดูแบบเครียดนะ ใช่ ดูให้ดีๆก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราเจอถ้าไม่ใช่นี่คือวิ่งเลยนะ พี่เหมือนพี่แฝดใหญ่เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้พบกับช่องแสงเดือนตะลุยป่าค่ะพี่ๆวันนี้แสงเดือนก็มาเข้าป่าคนเดียวเนาะ ซึ่งเพื่อนๆไม่ว่างนะคะ วันนี้เราจะเดินไปน้ำตก เพราะว่าช่วงนี้น้ำเยอะ แล้วก็บรรยากาศดีมาก อากาศค่อนข้างที่จะดี แต่ว่ามีฝนปล่อยๆนะ ซึ่ง อากาศแบบเนี้ยมันจะดีมากๆเวลาเข้าป่านะพี่ๆ เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหน้ากันนะคะ ฝากพี่ๆนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้แสงเดือนในการทำคลิปด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปน้ำตกกันเนาะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงลำธารแล้วนะคะพี่ๆ นี่น้ำเยอะขึ้นแล้วก็น้ำขุ่นขึ้นนะ เหมือนฝนจะตกมาติดๆกันหลายวัน แต่วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะดีมากๆ เราก็เลยเลือกมาเดินนะ ก็วันนี้ก็มาคนเดียวเหมือนเดิมนะคะ อืม น้ำขุ่นอยู่ ต้องเดินดีๆ ระวังลื่น เงียบ รู้สึกว่า เดี๋ยวไม่นานหน่อไม้ก็จะขึ้นแล้วเนี่ย ถ้าเราเดินมาแถวนี้เนี่ย เราจะเห็นแต่หน่อไม้ อืม อากาศดีมาก มีลม อ๋อ ลมแรงมาก โอ้ แรงมาก เฮ้ย ที่เหมือนมีเสียงคน เดินตะเดินตามหลังมาเลยนะพี่พี่ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเสียงใคร ลมแรงมาก <coughs> ก็ ฝากพี่ๆช่วยไปกดติดตามช่องใหม่ให้แสงเดือนด้วยนะคะ ก็คือช่องแสงลองกินค่ะพี่ๆ เดี๋ยวเรานั่งตรงนี้ก่อนบรรยากาศดีมาก นะ แต่ยุงยุงเยอะมากเลยนะพี่ๆ มันชื้นอากาศดีก็จริงแต่ว่า ยุงเยอะ อืม ว้าวมาก รอบๆคือ เงียบสงบ นะ เมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้เหมือนเห็นมีคนเดินตามหลังมาพี่ แต่ ไปไหนเราไม่รู้ คือเสียงเหยียบกิ่งไม้นะ ก็เลยขอหลบตรงนี้ก่อน แอบอยู่แถวนี้ก่อน ยุงเยอะมาก ก็ ตอนนี้พี่แฝดเขาก็เหมือนจะ อกหักจากดวงฤดีอยู่นะพี่ๆแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะช่วยพี่แฝดยังไงเนาะก็ให้กำลังใจเป็นแบบ ให้เขาอย่าไปคิดเครียดมากเนาะอะไรที่มันไม่ใช่ของเราก็คือไม่ใช่นะพี่ๆถ้าอะไรที่มันใช่ของเราเนี่ยมันก็มาหาเราเองนะ ก็ ก็สงสารพี่แฝดนะคือเขาดูแบบทุ่มเทให้ พี่แฝด เอ้ยเขาเขาดูทุ่มเทให้กับดวงฤดีพาไปหาคุณพ่อคุณแม่แล้วตอนวันเกิดเนี่ยยังเห็นพี่แฝดลงดวงฤดีไปหาอยู่เลยนะวันเกิดพี่แฝดเนาะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆแล้วก็ ช่วยอะไรเขาไม่ได้ เพราะว่าเขาก็ มันก็การใช้ชีวิตก็ต่างกันอยู่แล้วเพราะว่าอีกคนหนึ่งอยู่ในป่าอีกคนหนึ่งอยู่ในเมืองมันก็ ไม่สามารถไปด้วยกันได้อยู่แล้วดูแต่ถ้ามันจะไปด้วยกันจริงๆมันก็ไปได้แต่ถ้า มันความคิดไม่ตรงกันแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไปด้วยกันไม่ได้นะพี่ๆเพราะว่ามันมันขึ้นอยู่กับความคิดของเราว่ามันตรงกันไหมถ้าความคิดของเราตรงกันเนี่ย เราก็ไปด้วยกันได้จริงๆแล้ว วันนี้ลมแรงผิดปกตินะ เสียงเหมือนมีคนเหยียบกิ่งไม้ เสียงดังอยู่นะ เดี๋ยว เราเดินไปข้างหน้ากันต่อพี่ เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนู้นดีกว่า <coughs> เดี๋ยวเราเดินมาฝั่งนี้นะพี่พี่ เฮ้ยมีนกนกบินอยู่แถวนี้ โอ้ตรงนี้สวยมาก เห็นไหมดูแบบโอ้โหธรรมชาติสุดๆอะตรงเนี้ย ตรงนี้เวลามันชื้นแล้วมันสวยมากพี่ๆต้นไม้มันก็ขึ้น ต้นไม้มันหักอยู่แล้วนะแต่มันก็ยังมีแบบกิ่งที่ยังฟื้นฟูดีอยู่ เขียวขจีอุ๊ยเห็นเห็ด เห็ดจริงปะน่ะ เห็ดอะไรอ่ะ พี่ เจอเห็ดอยู่แถวนั้น แต่ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไรไม่น่าจะใช่เห็ดที่เรากินประจำนะ ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไร ช่วงนี้เดินก็ เผื่อเจอเห็ดนะดูดีๆ เฮ้ย พี่เหมือนเจอพี่แฝดเลยอะ เฮ้ย ใช่พี่แฝดไหม พี่เหมือนพี่แฝดเลยอะเขามันดูแบบเครียดนะ ใช่ ดูให้ดีๆก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเราเจอถ้าไม่ใช่นี่คือวิ่งเลยนะ พี่เหมือนพี่แฝดใหญ่เลย พี่แฝด ใช่พี่แฝดไหม เฮ้ย ต้องใช่แน่ๆเลยพี่เขาหามองแบบเนี้ย เฮ้ย นู่นนู่น พี่แฝดอยู่นี่ ผมไม่เห็นนะอยู่นี่ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปหานะเดี๋ยวเดินไปหา พี่ๆเมื่อกี้เราเจอพี่แฝดนะคือพูดเพิ่งจะพูดถึงเขาไปแมบๆนะอายุยืนนะ พอพูดถึงปุ๊บก็คือเจอเลยอะ เขามาเดินป่าแถวนี้แน่เลย ดูเขาแบบหน้าตาเขาเครียดหมองๆไม่ค่อยแบบ นี่นะยิ้มแย้มนะ ดูเขาดูแบบเครียดๆอยู่ เดี๋ยวเราเดินเดินไปหาเขาดีกว่า หาทางเดินไปหาเขานะ เจ็บหน้าอกไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมาพี่เหมือนเวลายกของหนักอะมันจะเจ็บหน้าอก นี่หนูก็ไม่ได้ยกของหนักนะ เดี๋ยวเราไปเดินไปหาพี่แฝดกัน ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน หรือว่าเราจะรอเขาตรงนี้ ก็ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็ปลอบใจกันนะอย่าไปซ้ำเติมกันนะคะพี่ๆก็เห็นคอมเมนต์มาหลายๆคอมเมนต์เนาะ คือเอาจริงๆคนเราถ้า ถ้าเขารักใครแล้วอะ ต่อให้ ใครจะเตือนอะไรยังไงก็แล้วแต่ก็คือไม่ฟังนะ ก็คือเขาจะตามใจตัวเองเขาจะเอาตัวเองเป็นหลัก ก็เหมือนกับถ้าสมมติเราชอบใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆแล้วใครมาเตือนเราว่าอย่านะอย่านะอะไรแบบเนี้ยเอาจริงๆเราไม่ฟังนะก็คือ ก็คือเราจะเอาตามใจตัวเองอะต่อให้ คนนั้นจะโดนใส่ร้ายป้ายสีแค่ไหนก็แล้วแต่ เราก็จะไม่ฟังใครทั้งนั้น เราก็ฟังแค่ตัวเอง เขาจะดีหรือไม่ดีก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเรารอพี่เอ้ยนี่พี่แฝดเดินมาแล้วพี่ <laughs> อ้าวพี่แฝดมาเดินแถวนี้ด้วยเหรอ
เออพี่เดินไปดูน้ำแล้วน้ำขึ้นสูงหรือเปล่าที่ฝนตก
เมื่อกี้ น้ำขึ้นสูงอยู่ เมื่อกี้เพิ่งพูดถึงไปแบบๆนะพี่พี่เราก็อยู่ว่ามาเจอพี่แฝด
มาคนเดียวเหรอ
ใช่
ทุกคนสวัสดีครับ
อายุยืนนะเนี่ย <laughs> พี่แฝด
ผมใหญ่นะจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับ
ทำไมเดี๋ยวนี้หน้าตาดูไม่สดใสเลยเครียดหรอหรือว่าอะไร
กำลังอยู่ช่วงทำใจอยู่ครับ
อ๋อทำใจอยู่
ก็คิดว่าหลายๆคนก็น่ารู้นะจากช่องน้องแสงเดือน
อ่า
ถ้าได้ดูคลิปพี่แฝดคงจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอืม
อืม
วันนี้มานานยัง
มาได้สักพักแล้ว ก็ว่าจะเดินขึ้นไปข้างบนเหมือนกันไปดูน้ำตก
อืม ก็จะไปดูข้างบน
เพราะว่าเห็นน้ำขึ้นเยอะพี่ๆ แล้วก็มาเจอพี่แฝดนะ ก็คือเพิ่งพูดถึงไปเรามาเจอเลย อายุยืนนะเนี่ย <laughs> ก็
สาธุอืม
ก็ไม่ต้องเครียดนะพี่แฝดนะ ก็
ใช้ชีวิตเหมือนเดิม
ก็คือเอาจริงๆแล้วคนรักเขาจริงๆใช่ไหมคนนั้นน่ะ
น่าใช่นะถ้าดูจากการพูดยืนยันจากสองฝ่ายแล้ว ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง
ก็คือดวงฤดีเขาก็พูดใช่ไหมก็
อืมก็ก็ตาม
เราก็แอบใจตกใจอยู่นะ เพราะว่าวันเกิดพี่แฝดดวงฤดีพี่เพิ่งไปรับเขามาไง
ใช่
ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้เนาะ
ชายคนนั้นกลับมาหลังจากวันเกิดมั้ง
อ๋อ กลับมาหลังจากวันเกิด แล้วก็
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวมันคือความจริง อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเนาะ
อืม
ให้มันปล่อยเป็นตาม เอ่อความจริงที่มันจะเกิดคือปล่อยไปตามนั้นแหละ
อืม เราก็ทำอะไรไม่ได้เยอะเนาะ ก็ให้กำลังใจแล้วกันนะ สู้ๆนะพี่แฝดอย่าไปอย่าไปเครียด
ขอบคุณครับ
อย่าไป อย่าไปคิดสั้นนะ ไม่ดีนะ
โอ้ไม่ถึงขั้นนั้นหรอก
<laughs> กลัว กลัวแบบโอ้โห
ชีวิตต้องไปต่อ
รักมาก คิดสั้นอะไรเงี้ยไม่เอานะ
ชีวิตต้องไปต่อ
ก็เป็นกำลังใจให้ดีกว่านะคะ ก็คอมเมนต์กันมาอย่างสุภาพ แล้วก็ให้กำลังใจกันดีกว่าเนาะ บางทีคนที่เรารักอะ เราก็รักเขาอะเนาะ รักไปแล้วอะทำไงได้เนาะ
อืม
แต่ก็เกิดเรื่องแบบนี้ไปแล้วก็ต้องทำใจยอมรับใช่ไหม
แล้วพี่ก็ไอ้ไอ้คนรักเขาวันก่อน พาพวกมากระทืบพี่
ใช่หรอ
มันรู้ความจริงว่าแบบมันบอกรู้แล้วว่าดวงดีแอบเคยคุยกับพี่
โหดร้ายมาก
แต่พี่ผิดอะไรพี่ไม่รู้เรื่องอะไรใช่ป่ะ แล้วก็มาเอาคนมาลุมเพื่อนมันอะมาลุมพี่ได้แผลเล็กน้อย
ใช่หรอ โห โหดร้ายมาก
ช่างมันเถอะเดี๋ยว ทีใครทีมันเดี๋ยวอย่าเจอมันบ้างนะ
ดีดีมัน <laughs>
ไปคนเดียวไงมันมาสองคนไง
เอออ๋อ รอบหน้าพี่
นี่ไปไหนต่อเนี่ย
ว่าจะเดินขึ้นไป จะเดินไปดูน้ำตกข้างบน ก็รอบหน้าพี่ก็ พาหนูไปนะ เดี๋ยวหนูช่วยกระทืบ <laughs> หยอกหยอก
ไม่ไหวหรอก
ก็ ก็ดีใจนะมาเจอพี่แฝด ก็พี่แฝดก็ดูหน้าหมองๆนะ วันนั้นหน้าตายังสดใสอยู่เลยที่เจอ แต่วันนี้ดูหน้าคล้ำเหมือนแบบโดนของหรือว่าอะไรสักอย่างหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะดูดิ
ใช่ไหม อืม ไม่ต้องขอ
เหมือนคนยังไม่ตื่นหรือเปล่า
พักผ่อนน้อย
ผ่อนน้อยเพราะว่าเครียดใช่ไหม คิดเยอะ
มีส่วนเล็กน้อยแต่บางทีก็เราก็เงี้ย อาจจะนอนดึกหรือเปล่าเงี้ย
อ๋อ
มัวแบบเพ่งกับเรื่อง ดูอะไรกลางคืนเงี้ย
อืมอืม
ดูพวก หนังอะไรเงี้ยบางทีเราดูเพลินไง
อ๋อ โอเคงั้นพี่แฝดเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปพร้อมๆกันดีกว่าเพราะว่าพี่แฝดก็จะขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
จนลืมว่าต้องนอน นะครับ
เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปพร้อมๆกันนะเดินขึ้นไปพร้อมพี่แฝดพี่ไป ก็วันนี้ก็ดีใจที่มาเจอพี่แฝด นี่มีเพื่อนร่วมเดินทางระหว่างทางแล้ว ก็ตั้งใจจะขึ้นไปข้างบนพอดีแต่ห้างพี่แฝดเนี่ย วันนั้นไปเจอมาใช่ไหม เหมือนไอเนี่ยเหมือนเจอพี่แฝดแต่เรียกแค่ไหนก็ไม่หันอะ
ที่ไหน
ไม่ใช่พี่แฝดใช่ไหม
ตาลายเปล่า
แถวแถวห้างพี่นั่นแหละ
ตาแบบนี้เปล่าตาลายเปล่า
ก็คือเดินไป ใช่ไหมเรียกเรียกแค่ไหนก็ไม่หัน
ไม่ใช่พี่หรอ
ก็คือพยายามเรียกแล้วพี่
ภาพลวงตาหรือเปล่า
ก็คือเดินตามเดินตามขึ้นไปใช่ไหมแล้วก็หายเงียบไปเลยอะ ตามหาไม่เจอแล้วอะ อ่าเดี๋ยวเราขึ้นไปพร้อมพี่แฝดกันเลยแล้วกันเนาะ ฝากพี่ๆก็ช่วยเป็นกำลังใจให้พี่แฝดนะคะให้หัวใจกลับมากระสับกระส่ายเหมือนเดิมนะ
ไม่ใช่ก็ใช่
<laughs> ให้หัวใจกลับมาฟื้นฟูไวๆนะเพราะว่าตอนนี้ก็อกหักดังเปาะ <laughs> อันนี้เราคุยเล่นๆกันนะคะจะได้ไม่เครียดเนาะพี่แฝดเนาะ
อืม
โอเคเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปพร้อมพี่แฝดกันเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ วิวค่อนข้างนี้จะแบบ อันนี้ระหว่างทางเดินขึ้นไปนะพี่ๆตอนนี้พี่แฝดเขาก็เดินนำหน้าไปละ นู่น เขาก็พูดน้อยนะ รู้สึกว่าพูดน้อยลงเนาะแล้วก็ ไม่ค่อยอยากจะ ตื้อเขามากกลัวเขารำคาญเรา นี่เขานั่ง นั่งเครียดแล้ว ก็ไม่อยากพูดเยอะนะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปที่น้ำตกพร้อมๆกัน ฝั่งนู้นจะมีต้นกล้วยด้วยนะพี่ๆ แต่เขาก็นั่งนั่งอยู่คนเดียวตรงนั้นเราก็ปล่อยให้เขานั่งไปก่อนเนาะให้เขาได้ นั่งพักผ่อนสบายจิตใจอารมณ์เราก็ไม่อยากรบกวนเขาเยอะ ก็คือคนเราถ้าเจอเรื่องแบบเนี้ยก็อยากอยู่คนเดียวเนาะอยากนั่งเงียบๆอยากเอ่อ ควบทำทำสมาธิให้เงียบๆเนาะ ก็ปล่อยให้เขานั่งไปก่อนนะ